เปอร์เซ็นต์ทองสำคัญไหม มันจำเป็นต้องรู้หรือเปล่า วันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems ครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับขอนำประเด็นสำคัญนะครับมาพูดกันถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองกันบ้างนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองมันสำคัญไหมจำเป็นต้องรู้ไหมหรือว่าเราซื้อทองเนี่ยเราต้องรู้ไหมครับว่าเราซื้อได้เปอร์เซ็นต์ทองที่เท่าไหร่นะครับอ่ะเรื่องของเรื่องนะครับอันนี้ต้องบอกนะครับว่าทองอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าใช่ไหมครับใครๆเนี่ยเขาก็เรียกว่าซื้อทองเพื่อเป็นสินทรัพย์ที่เก็บเพื่อเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และทราบกันไหมครับว่าทองที่ไปเห็นเป็นทองทองแบบนี้เนี่ยก็มีมูลค่าที่แตกต่างกันตามเปอร์เซ็นต์ทองด้วยนะครับอ่ะอันนี้ขอไม่รวมที่เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ทองนะครับเห็นเหมือนสีทองทองแต่มันเป็นเหมือนว่าเป็นทองชุบหรือเป็นทองเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้คือไม่เกี่ยวทั้งหมดนะครับวันนี้เราพูดถึงแต่ทองที่เป็นทองแท้ๆแบบนี้เท่านั้นนะครับซึ่งทองแท้ๆแบบนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกในตลาดบ้านเราเนี่ยมันก็มีการขายที่หลากหลายเปอร์เซ็นต์ทองด้วยกันนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ทองแต่ละเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยมันก็นำมาซึ่งจิวเวลรี่หรือเป็นเครื่องประดับที่หลากหลายที่เขาเรียกว่าหลากหลายวัตถุประสงค์ด้วยกันอ่ะวันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับอันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับเราน่าจะได้เคยเห็นทองสมัยใหม่มากขึ้นครับเขาเรียกว่าทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบสี่เค แบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทองจะนิ่มนะครับไม่สามารถขึ้นรูปได้นะครับซึ่งกระบวนการเดี๋ยวนี้นะครับเขาก็จะมีที่เรียกว่า electroforming นะครับเป็นการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับเพื่อให้ทองขึ้นรูปแข็งเป็นตัวเรือนแบบนี้ได้นะครับซึ่งลักษณะทองที่เขาใช้แบบนี้เนี่ยข้างในก็จะกลวงๆหน่อยนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นพวกแบบว่าเป็นปีเสียบ้างเป็นชามอะไรเอ่ยบ้างอะไรเงี้ยเป็นจี้ของลาบูบูอะไรแบบเนี้ยก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบจี้กลวงๆหน่อยมีลักษณะเบาๆแต่เขาก็จะแข็งนะครับซึ่งทองแบบนี้เป็นทองที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหลังๆแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นตามร้านทองนะครับที่จะนิยมนำมาขายกันมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับก็คือทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเรียกง่ายๆนะครับที่เขาเข้าใจกันก็คือทองงานแบบเยาวราชแบบนี้นะครับก็คือสร้อยทองของงานร้านทองทั่วๆไปนะครับที่เรานิยมใส่กันแบบนี้เลยชัดๆนะครับทองแบบนี้นะครับก็จะมีความเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่แบบว่ามีความสูงสูงแบบสูงแบบไม่ถึงไม่ถึงร้อยแต่ว่าสูงพอที่จะเป็นว่าสะสมได้นะครับและนำมาใส่เป็นขึ้นรูปแบบนี้ได้แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทองแบบนี้นะยังไม่แข็งพอนะครับที่จะสามารถฝังเพชรฝังพลอยบนตัวเรือนได้นะครับเพราะฉะนั้นครับแนวนี้ก็จะเป็นแนวแบบที่เป็นแบบโชว์ตัวเรือนนะครับเป็นแบบว่ามีลวดลายของทองแบบนี้นะครับต่อมาอันดับสามนะครับก็คือทอง สิบแปดเค หรือว่าทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่นิยมสูงสุดของสายจิวเวลรี่นะครับเป็นเพราะอะไรครับมันมีเปอร์เซ็นต์ทองที่เขาเรียกว่ากำลังดีนะครับคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีทองที่ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับมีทองที่เปอร์เซ็นต์ทองที่สูง และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อความแข็งครับของจิวเวลรี่เหล่านี้นะครับเพื่อให้สามารถนำมาฝังเพชรฝังพลอยได้นะครับซึ่งทองแบบนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมนะครับนิยมนำทำเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นสร้อยเอยแหวนต่างหูหรือจี้หรือสร้อยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งงานแบบนี้เนี่ยก็จะมีความสวยงามนะครับแข็งแรงทนทานนะครับอันนี้นะครับหมายรวมถึงเรื่องของแบบทองขาวก็ด้วย white gold ก็ได้เลยครับสีทองสีชมพูอันนี้ได้หมดเลยนะครับซึ่งเป็น สิบแปดเค ในเรื่องของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับต่อมายังมีเปอร์เซ็นต์ทองที่เรียกว่า สิบสี่เค หรือว่าทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างเหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์ทองนี้นะครับอาจจะไม่ได้นิยมในไทยมากเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่นิยมในฝั่งยุโรปนะครับเขาก็จะเรียกว่าลดเปอร์เซ็นต์ทองลงมาหน่อยเน้นความสวยงามของจิวเวลรี่แต่ว่าไม่ได้เน้นมูลค่าของทองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสไตล์นี้นะครับก็ยังมีบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้นิยมในไทยกันมากเท่าไหร่นะครับ และสุดท้ายแล้วครับก็คือเรื่องของทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทอง เก้าเค นะครับทอง เก้าเค แบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทองแบบย่อมเยาก็ว่าได้นะครับคือยุคทองแพงแบบนี้เนี่ยใครๆก็จะแบบว่าแบบหาทางลดนะครับทำยังไงก็ได้ให้ทองถูกลงนะครับการทำ เก้าเค นะครับก็คือเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ทองให้ทองเหมือนกับว่าเปอร์เซ็นต์ทองมันลดลงราคาทองก็ลดลงตามนะครับเพราะฉะนั้นจิวเวลรี่สไตล์นี้ก็จะเป็นจิวเวลรี่สไตล์ที่แบบว่าเหมือนว่าแบบราคาย่อมเยาราคาถูกๆลงมาหน่อยอาจจะใช้เพชรที่แบบว่าเกรดต่ำลงมานิดนึงหรือว่าใช้งานพลอยแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นจิวเวลรี่อีกสไตล์นึงครับที่มีราคาที่ย่อมเยามากขึ้นอาจจะเป็นจิวเวลรี่แบบหลักพันถึงหลักหมื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งเขาก็จะนิยมทำงาน เก้าเค นะครับเพื่อให้ราคาทองมันต่ำลงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าเปอร์เซ็นต์ทองใดๆก็ตามนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งหมดนี้คือทองแท้ทั้งหมดนะครับแล้วทองแท้ก็สามารถหลอมขายได้ทั้งหมดอีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งขายได้เท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ราคาขายทองณวันนั้นนะครับคูณด้วยน้ำหนักของทองนะครับแล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของทองตัวนั้นออกมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เขาเรียกว่ามันก็คำนวณกันได้ง่ายๆเลยครับว่าคุณจะได้ราคาที่เท่าไหร่เมื่อขายออกมาณวันนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะทราบกันแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราถืออยู่ใส่อยู่แบบนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่ในอนาคตอันต่อไปแบบนี้นะครับโอเควันนี้นะครับก็ได้สาระประโยชน์นะครับในเรื่องของทองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ